พี่เป็นคนจน จึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง สวัสดียามเจ๊าครับ วันนี้มาขายครัวครับผม ใผใค่ได้ไหข้าวมือสองพ่องครับ ยังใจ๊ดีอยู่นะครับผม ผมว่าจะขายต่อครับ พอดีว่าจะไปดาวน์มือหนึ่งมาครับผม เปิ้นหื้อผ่อน 78 งวดครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวหื้อผ่อครับ ว่าใจ๊ได้บ่ได้ครับผม นี่ครับ ยังใจ๊ได้ดีอยู่ครับ สภาพยังเดิมๆ ครับผม ถ้าเป๋นรถมือสองก็ตั๋วเก๋งดี คัสซีเยี่ยมอยู่นะครับผม บริเวณขอบอาจจะมีร่องรอยของก๋านใจ๊งานมาพ่องนะครับ แต่ก็นึ่งได้อยู่ครับ อันนี้เป๋นหูจับเวลาเฮาปลดไหข้าวครับผม นี่ อย่าลืมอย่าพลาด อย่าละโอกาสอันดีงามครับผม ไหข้าวมือสองครับ สภาพดีเยี่ยมอยู่นะครับ สามีคู่ใดตี้จะลงตั้งใหม่นะครับ แต่งบประมาณมีจ๋ำกัด เรียนเชิญทางนี้นะครับ ตั๋วเลือกตี้ดีสำหรับคุณแล้วนะครับผม ใผตี้จะลงตั้งใหม่แต่มีงบประมาณจ๋ำกัดครับ ไหข้าวมือสองครับผม จูงมือหลานประสานมือแฟน ควงแขนแม่ยายมาเลือกซื้อเลือกหากั๋นได้นะครับ รีวิวก๋านนึ่งหื้อผ่อสดๆ เลยครับ นี่ปลดมาเรียบร้อยครับผม บังลงไปเลย อาจจะบ่ใจ้ตั๋วเลือกแรกของท่านนะครับ แต่ผมขอเป๋นตั๋วเลือกสุดท้ายครับผม ไหข้าวมือสองครับ สามีคู่ใดคู่สมรสใดครับ ตี้จะลงตั้งใหม่แต่มีงบประมาณจ๋ำกัดครับ เรียนเชิญทางนี้ครับผม ชิ้นส่วนบางอย่างสามารถถอดประกอบได้ครับ นี่ครับ ถอดออกมาแล้วสามารถประกอบได้เลยครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับผม ของมีจ๋ำนวนจ๋ำกัดนะครับ ไหข้าวมือสอง สอง สอง สอง